หน้าช่องอาจจะวาวุ่นครับแต่ในอาณาจักรเมื่อวานครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับพาสดชื่นกันไปเนี่ยยันเช้ากันไปเลยเนาะโอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆครับโอ้โห หวานจัดจัดหวานยันเช้ากันไปเลยครับนะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนะก่อนเลยเลยก็กล่าวทักทายนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่รอติดตามนะครับช่องแอดมินของกัน อี เอ Sport ด้วยละกันครับนะผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกให้มากเนาะก็คู่แรกนะครับก็ไปที่ ซุปเปอร์บอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้จัดมาให้สี่คู่เนาะออเดอร์แรกเนี่ยผมให้มองที่เจ้าถิ่นครับอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยครับถึงแม้ว่าจะไม่มีนะครับอุสมานเดเมเล่ก็ตามนะครับนะแต่ตัวตายตัวแทนเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับนะแล้ววันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าเนเวสครับกลับมาฟิตจ๋านะครับยืนคู่กับวิตินยาแล้วเนาะนะครับฟาบินหลุยอีกตัวนะครับหรือว่าจะใช้นะครับนะอย่างแบดดี้บาโคล่าควิชวัตควาลัสเคเลียกันซาโลลามอสหรือเปล่านะครับนะส่วนสเปอร์เองเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเกมเยือนเนี่ย ตรงข้ามได้ตลอดครับเกมเยือนสเปอร์เนี่ยไม่ดีเลยนะครับแล้วแนวรุกของพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นครับวันนี้อาจจะมีพวกดูคุดเองเนี่ยริชาริสันนะครับเนี่ยโรเมโรนะครับเนี่ยมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับเนี่ย แบบผมชอบว่า แต่สำหรับวันนี้เองเนี่ยผมมองว่าเรื่องคุณภาพทีมผู้เล่นเองเนี่ยยังไงนะครับก็เสร็จเจ้าถิ่นอย่างปารีสแน่นอนครับลูกทีมของหลุยส์เลเก้เองเนี่ย บอลเท้าสู่เท้านะครับนะเออความไว้วางใจกันเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับนะบอลระบบจ๋านะอืมชอบปารีสนะครับนะแล้วก็ออเดอร์ที่สองเองเนี่ยก็จะเป็นเสือใต้ครับมาเยือนนะครับนะเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลครับคือคู่นี้ตัวหลักเนี่ยเจ็บเยอะทั้งคู่นะครับนะแต่ที่เจ็บเยอะๆจริงๆเนี่ยก็คืออาร์เซนอลนะครับนะกาเบรียลเองเนี่ย วันนี้นะครับไม่พร้อมประเดิมสนามซูบี้เมนดี้ก็ต้องรอเช็คฟิตอีกครับส่วนนะครับอีกคนนึงเองเนี่ยนะครับเอเซ่เนี่ย ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าครับวันนี้ก็จะเป็นพวกซาก้านะครับเมริโนเองเนี่ยแล้วก็ดีแค่ไลท์นะครับทอสซานะส่วนผู้มาเยือนเองเนี่ยนะครับอย่างบาเยิร์นเสือใต้เนี่ยก็หลุยส์ดีอาร์เนาะติดโทษใบแดงนะครับจากเกมที่เจอปารีสไปนะครับนะแต่วันนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้พวกเอ่อไมเคิลโอลิเซ่นะครับแซดแกนบี้แจ็คสันนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเนาะตรงกลางเองเนี่ยก็จะเป็นอย่างเอ่อ คิมมิดนะครับยืนคู่กับกอเลสกาหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีนะครับนะในเรื่องกระแสรู้ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็เปิดมาในโอกาสสามหน้าสูงนะครับคู่นี้หัวตารางเจอกันเนาะผมมองว่าโอกาสวันนี้น่าจะแบ่งแต้มกันแต่ผมชอบผู้มาเยือนนะครับอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับและออเดอร์ที่สามที่สี่เองเนี่ยนะครับขออนุญาตไปแบบรวดเร็วหน่อยละกันครับออเดอร์ที่สามเนี่ยมองต่ำเต็มปอดนะครับนะ เรอัลมาดริดครึ่งแรกแล้วก็ออเดอร์ที่สองนะครับนะเอ้ที่สี่นะครับมองต่ำครึ่งแรกลิเวอร์พูลได้เลยครับ ความมั่นใจนักเตะเนี่ยไม่มีแล้วครับนะอันเนอร์สล็อตไม่รู้จะจัดแผนยังไงแล้ววันนี้ผมบอกเลยปวดหัวแน่นอนครับนะถ้าจะเรียกความมั่นใจเนาะเพราะว่าลิเวอร์พูลมีเก้าแต้มนะครับนะมาเจอพีวีพีวีผมมองว่าไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับนะก็มองที่ด้านต่ำแรกนะครับลิเวอร์พูลต่ำแรกเรอัลมาดริดครับสองคู่นี้ผมมองว่าไม่เกินสองนะครับแล้วก็ให้มองที่ลองบาเยิร์นเนาะนะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงครับใครชอบวันนี้นะครับก็คือรถตามกันมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ